คือการบูชาเทวดาของพระศาสดาเนี่ย พระองค์ลงรายละเอียดไว้อะไร พระองค์ให้บูชาคุณธรรมที่ทำให้เขาไปเป็นเทวดา ศรัทธาใดที่ทำให้เขาไปเป็นเทวดาศรัทธานั้นเราก็มี ความเพียรใดที่ทำให้เขาไปเป็นเทวดาความเพียรนั้นเราก็มี ศีลใดที่ทำให้เขาไปเป็นเทวดาศีลนั้นเราก็มี เทวดาก็เคารพมนุษย์ โยมทราบไหมว่าตถาคตตรัสว่าเทวดาเนี่ยไหว้มนุษย์ มนุษย์ผู้มีศีล เท่ากับเทวดาก็ไหว้คุณธรรม เทวดาไม่ได้ไหว้มนุษย์ที่ทุศีล เทวดาไหว้คุณธรรมมนุษย์ก็ไหว้คุณธรรมที่ทำให้ไปเป็นเทวดาเทวดาก็ไหว้คุณธรรมที่ทำให้มาเป็นมนุษย์ คือเป็นภพที่ประเสริฐทั้งคู่ นะ สุคติของเทวดาคือมนุษย์ เทวดาอยากเกิดเป็นมนุษย์